ลัคนาราศีมังกรต้องฟังเพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต เปิดไพ่3ใบแรกก่อนเลยนะคะ คือไพ่ความเป็นตัวตนค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ชาวมังกรในช่วงของเดือนตุลานะคะ ความเป็นตัวตนพลังงานของคุณนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะคือไพ่ตอนกลางคืนขึ้นมานะคะ บางทีเนี่ยชาวมังกรนะคะ คุณอาจจะนอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าคุณเน้นที่จะทำงานตอนกลางคืนนะคะ การเปลี่ยนกะเปลี่ยนเวรนะคะ หรือว่าทำอะไรในช่วงเวลากลางคืน คุณอาจจะมีสมาธินะคะ ที่จะทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงเวลากลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยได้บอกใครหรอกว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ เพราะว่าไม่อยากให้คนรู้เยอะนะคะ เพราะว่าอาจจะหมายถึงว่าขี้เกียจอธิบายนะคะ ว่าทำอะไรอยู่ทำไมถึงทำแบบนี้ รายได้เป็นยังไงหรือทำไมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็เลยแบบว่าซุ่มเขาเรียกว่าซุ่มเก็บเงียบนะคะ ว่า แบบทำอะไรอยู่ ไม่ค่อยได้บอกใครนะคะ ต่อมานะคะ ไหนขอเปิดไพ่ความเป็นตัวตนของคุณเพิ่มอีกสัก3ใบซิเพราะว่าสาเหตุที่คุณไม่บอกเพราะอะไรรู้ปะก็คือว่าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่อะค่ะเขามักจะไม่เห็นด้วย แต่ถามว่าทำแล้วมันได้เงินไหมอะทำแล้วมันได้เงินนะคะทำแล้วมันได้ความรู้ได้ประสบการณ์ คือแบบข้อดีอะข้อดีมันก็มีแหละ แต่ข้อเสียก็คือนั่นแหละขี้เกียจบอกคนอื่นเขาขี้เกียจบอกชาวบ้านบางทีเนี่ยบางทีอะความรู้สึกตรงเนี้ยอาจจะเป็นฟีลที่แบบว่าป้าข้างบ้านถามอะว่า ทำอะไรอยู่อะทำงานอะไรอะไรเงี้ยแล้วคุณขี้เกียจจะพูดขี้เกียจจะอธิบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เหมือนกัน มันเป็นบรรยากาศของการซุ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันค่ะ สำหรับการเงินนะคะ เปิดไพ่3ใบเงินกับงานนะคะ จะเปิดพร้อมกันไปเลย การเงิน3ใบแล้วก็การงานนะคะ3ใบ โอเค การเงินสำหรับชาวมังกรนะคะ การเงินมันเหมือนกับว่าคุณน่ะคือคุณคือตั้งใจจะหาเงินเพื่อที่จะเอาไปทุ่มกับอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกมีความแบบหลงไหลคลั่งไคล้นะคะ อย่างบางคนน่ะเป็น FC ใครสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเก็บเงินเพื่อซื้อของขวัญให้เขาอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าคุณชื่นชอบของแบบเนี้ยถึงแม้ว่าคนอื่นเขาจะไม่ชอบอ่ะแต่เราชอบอ่ะเราชอบอาร์ตทอยนะเราชอบอันนี้เราต้องเก็บสะสมทุกซีรีส์ของเขาหรือว่าทุกตัวที่ออกมาหรืออะไรเป็น feel เนี้ยนะคะแล้วก็การเงินของคุณนะคะมันเหมือนจริงๆอ่ะถึงแม้ว่าคุณจะใช้เงินเยอะนะคะหรือว่าคนอื่นนะเขามักจะมองว่าคุณใช้ ไปกับเรื่องไร้สาระแต่สุดท้ายมันก็คือเงินของเราอะนะคะก็คือทำไมต้องมาวุ่นวายกับเรื่องเงินของเราเพราะว่าจริงๆอะคุณมีแผนสำรองฉุกเฉินอะไรต่างๆเอาไว้เรียบร้อยแล้วส่วนเงินส่วนเนี้ยที่เราเอาออกมาใช้อะมันเป็นความสุขอะ ดังนั้นอะก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าเกิดว่าคุณจัดการหรือว่าวางแผนในเรื่องของการเงินได้ดีแล้วนะคะสำหรับชาวมังกรค่ะทีนี้พอมาในเรื่องของการทำงานนะคะการทำงานอะนะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะดีบรรยากาศอะสบายๆมากๆเลย นะคะคือการทำงานของคุณน่ะมันเป็น คือประมาณบางทีอะค่ะงานที่คุณซุ่มทำอะนะคะ อาจจะเป็นงานที่ มันทำต่อเนื่องมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ สักประมาณ6เดือน9เดือนหรืออะไรเงี้ยหรือจากตอนนี้ไปโปรเจกต์โครงการนะคะมันจะอยู่สักประมาณ6เดือน9เดือนหรือประมาณ1ปีนะคะซึ่งมันค่อนข้างที่จะสดใสแล้วคุณก็คาดหวังกับงานนี้มากๆเลย แล้วก็คุณให้เวลาแล้วคุณ อันนี้มันอาจจะเป็นสาเหตุที่คุณซุ่มเงียบนะคะในการที่จะทำงานตรงนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าดีนะสำหรับบรรยากาศการทำงานแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ อาจจะต้องมีเกณฑ์ในการทำงานแล้วอาจจะมีโอกาสคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปอบรมสัมมนาหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันต้องออกไปพบลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สดใสในเรื่องของการทำงานนะคะทีนี้เรามาดูความรักกันบ้างค่ะเริ่มต้นจากคนโสดก่อน สำหรับคนโสดนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าถามว่าณปัจจุบันเนี้ยโสดสนิทไหมอะนัทก็รู้สึกว่าไม่สนิทหรอกในใจคุณนะมีใครบางคนอยู่ในนั้นเสมอนะคะเขาว่าไม่เคยไปไหนหรอกนะคะถึงแม้ว่า ภายนอกค่ะคุณจะรู้สึกว่าฉันพร้อมที่จะมีคนอื่นแล้วฉันพร้อมที่จะมีคนใหม่แล้วแต่พอเอาเข้าจริงๆอะค่ะคุณก็ยังมีคนคนนี้อยู่ในความทรงจำ อยู่อะยังคงอยู่ในความทรงจำอะค่ะถึงแม้ว่าเขาอะจะมันเหมือนกับเขาจะทำร้ายความรู้สึกเราหรือว่าเขาจะทำให้เราเสียใจหรืออะไรต่างๆนานาแต่ว่า คุณก็ยังลืมเขาไม่ได้เนาะเปิดไพ่คำแนะนำหน่อยนะคะเรื่องจริงมีอยู่ว่าที่ผ่านมา ไม่มีอยู่จริงนะคะเรื่องจริงมีอยู่ว่าที่ผ่านมาไม่มีอยู่จริง นะคะดังนั้นน่ะคือถามว่าคุณเปิดใจให้กับทุกๆคนนะคะเพียงแต่ว่าลึกๆอะค่ะนะก็ยังรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะหรือบางทีคุณอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจคุณจริงๆก็ได้นะคะสำหรับชาวมังกร ต่อมานะคะเรามาดูความสัมพันธ์ของคนคุยกันนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปดีนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ มันอาจจะชัดเจนแหละ ชัดเจนในที่นี้หมายความว่าคุณเริ่มชัดเจนแล้วว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ใช่คนที่คุณต้องการ เขาอาจจะไม่ใช่ประเภทที่คุณอยากได้ หรือว่าเวลาคุยกันแล้วมันอาจจะไม่ได้แมทช์กันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ คุณเฝ้ามองพฤติกรรมของเขาอยู่นะคะ คอยดูนะว่าเขา จะทำยังไง หรือว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ แต่สุดท้ายแล้วว่าคุณก็ได้คำตอบว่าโอเค เขาดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใช่นะคะ แล้วก็ทุกวันนี้ที่คุยอยู่ก็คือเหมือนแบบมันเป็นความอดทนอะมันเป็นความพยายาม ความอดทน มันเป็นบรรยากาศของความที่แบบว่าไม่ค่อยอยากคุยต่อแล้วอะค่ะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม ต่อมาค่ะ เรามาดูคนที่ เป็นแฟนกัน เป็นสามีหรือว่าภรรยากันแล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ดูเหมือนว่าคู่ของคุณนะคะ คนใดคนหนึ่งอ่ะจะเป็นผู้ที่รับฟังปัญหาที่ดี แล้วก็มักจะมีคำแนะนำคำชี้แนะแนวทางที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆ คือถูกคน คือเป็นคำแนะนำที่ดีเพื่อที่จะทำให้คุณมีกำลังใจในการที่จะสู้ต่อไปหรือว่าในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาค่ะ เขาก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะ เพราะว่าการที่มีคนคนนี้เข้ามามันทำให้ชีวิตคุณมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าลึกๆอะค่ะประสบการณ์หรือว่าปมอะไรในอดีตอะมันอาจจะฝังแน่นอยู่ในหัวใจของคุณนะคะ แต่คุณโชคดีตรงที่ว่ามีคนคนนี้ค่ะคอยอยู่คอยรับฟังปัญหาหรือว่าคอยรับฟังคอยเคลียร์ความรู้สึกให้กับคุณนะคะ ซึ่งดีมาก ซึ่ง <laughs> เสียงเพี้ยนไปสักอย่างนั้นนะคะ จะบอกว่าซึ่งดีมากเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ บรรยากาศในช่วงตุลาคมมันเป็นบรรยากาศของความชิลๆนะคะ บางทีอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวทะเลด้วยกันก็ได้ แล้วคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจในเรื่องของการใส่บิกินี่หรือว่าการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาว่าจะเป็นคน support คุณว่าเฮ้ยใส่แบบนี้ไม่น่าเกลียดนะ ใส่แบบนี้มันสวยแล้วนะ ให้มั่นใจหน่อยสิหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น feel good เลยนะคะ ถือว่าบรรยากาศดีเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงนะคะ ยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้และรับพลังงานดีๆนะคะ ณัฐหวังว่าจะให้คุณมีความสุขและสมปรารถนาในทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของความรักค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ สวัสดีค่ะ